ปฏิภาหายะ สัพพสัมปัตติ สิทธิยา สัพพทุกขะ วินาสายะ สัพพพยะ วินาสายะ สัพพโรคะ วินาสายะ ปริตตัง พรูทะมังคลัง และต่อไปคณะสงฆ์จะได้เจริญพระพุทธมนต์ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังชีวิตังยะวะนิพพานังสรณัง มังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคาจามิสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคาจามิ ปิพุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคาจามิทุติยมปิธัมมังชีวิตังยาวนิพพานัง คาจามิทุติยมปิสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคาจามิตติยมปิพุทธัง ยาวนิพพานังสรณังคาจามิตติยมปิธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณัง ตติยมปิสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคาจา มิทิอุณหิสวิชโยธัมโมโลเก สัพพสัตตหิตาทายตังตวังคันหาหิเทวเตปริวัชเชราชทันเทอมนุสเสหิปาวะเกพยเก วิเสภูเตอากาละมรเนนวาสัพพสมามรณะมุตโตตเปตวากาละมาริตัง นุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทา ทสีลังสมาทายธรรมังสุจริตังจเรตัสเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโว ลิขิตังจินติตังปูชังธารนังวาจนังครุงปเรสังเทสนังสุตวาตาสอายุปวัตติเตียเสวนาจะพาลานัง นันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพน อาตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังภาอุสัจจันจะสีปัญจวินโยจะสุสีกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตา ทานังปุตตถารัสสังคโหอนาคุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยา สังคโหอนวัชชานิกามานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามาจปานาจสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมัง คารโวจนิวาโตจะสันตุทีจกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวจัสสตาสมนานันจะทัสสนัง มัสสกัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพรหมจริยันจะอริยสัจจานทัสสนังนิพพานสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคล พุทธัสสโลกธรรมเมหิจิตตังยัสสนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาติสานิกตวัน สัพพทโสทิงคาชันติตันเตสังมังคลมุตตมันติโพชังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยามปีติปัสสติโพชังคา สมาทุเปกโพชังคาสเตเตสัพพทัสสินามุนินาสัมมทาคาตาภาวิตาภุลีกตาสังวัตันเตียปิญญายนิพพานายจะโพธิยาจวเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสมเยนะโทโมคัลลานันจกัสสปังกิลาเนทุกิเตติสวะโพชังเคสัตตเทสยิเตจตัง โรคามุจจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจวะเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธัมมราชาปิเคลัญเยนะปิปิริโต นตัญเยวพนาปิตวานัสสะทรังสัมโมทิตวาจะอาพาธาตัมหาวุธาสิทานโสเอเตนะสัจวะเชนะโสติเตปทาปหินาเตจะอาพาธาตินันนัมปิมเหสินังมัคคาหัตกิเลสาวปัตตานุปาติธรรมตังจวะเชนะโสติเตโหตุสัพพทา หน้า45หรือ54อิติปิโส นี่
สาธุ
นะวางไว้
สาธุ
จะ อันนี้ด้วยอันนี้เนี่ย
สาธุ
พานสายสิญจน์ด้วย
อนุโมทามิ
จ้ะ ที่กรวดน้ำนั่งตรงนี้ไม่เป็นไร
ลำดับถัดไปนะคะ ขอความเมตตาท่านเจ้าอาวาสมอบเกียรติบัตรให้กับนางสาวพัฒนรินทร์ คติระโรนะคะ และนางธัญธร คติระโรนะคะ เป็นผู้มีส่วนแห่งบารมี การทำบุญตามโครงการนะคะ ทำบุญวันเกิด 999 บาท ถวายภัตตาหารเพลพระหนึ่งเกินร้อยค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
จ้ะ
ขอเรียนเชิญอีกรอบนะคะ นางสาวพัฒนรินทร์ คตินโรนะคะ และนางธัญธร
อาจารย์จะรวยกัน
คตินโรค่ะ
อาจารย์จะรวย อาจารย์จะรวย อันพี่หลวงหมอบยากันนั้นเก็บไว้คงไม่มาเลยในปฏิบัติหมอบยาได้ก็ได้ ไม่ใช่เขาก็ไม่มีเลยคงไม่มาไม่ใช่หมอบยาหมอบยา หมอบยา หมอบยาให้โยมกันนะ ตัวได้รับ
สาธุ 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 อนุโมทามิ
หยิบไปได้ยกไปเลยไม่เป็นไร ยกไปไหวไหมยกไปได้ สาธุพร้อมกันโยม รวมอนุโมทนาสาธุ เพื่อจะได้ไม่มีโรคไม่มีภัยนะ เอาละเดี๋ยวก็ตั้งใจกรวดน้ำรับพร อิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะธามณิโชยุโก ปิวันตนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโ วัฏันติอายุวันโนสุขังพะลังอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโก ใต้ บุญชิงเปรตบุญตายาย ท่านที่จะทำบุญก็ใส่บาตรได้นะ ก็ใส่บาตร ที่วัดก็จะทำในวันส่งนะก็ส่งตายาย วันศาสตร์ไทยในวันส่งตายายวันพฤหัสบดี ที่ 17 กันยายน วันแรม 15 ค่ำเดือน 10 แรม 15 ค่ำเดือน 10 ทางใต้นี่ก็จะมีทั้งทำบุญวันรับวันส่งนะทำให้ครบ นะเราวันรับไม่ จะทำเฉพาะวันส่งอย่างเดียวนะ กลัวแกไม่กลับยังไงเราต้องทำวันส่ง <laughs> นะ วันพฤหัสบดีแรม 15 ค่ำเดือน 10นะวันศาสตร์ไทยทำบุญตามภูมิภาคของแต่ละภาคดังที่กล่าวไป วันนั้นก็ทำอะไรบ้างก็หลักๆก็จะเป็นการ ถวายทานนะทำบุญฟังธรรม นี่ถ้าเป็น ประเพณีพื้นถิ่น ก็จะมีสิ่งที่มาช่วยเป็น สีสันเป็นจุดกิจกรรมจุดเด่น ในเช่นทางภาคใต้ ก็จะมีขนมพิเศษ นะขนมพิเศษ ขนมพองขนมลา ขนมเพซัมดีซัมบ้าง ขนม อะไรล่ะอย่างนี้นะ แล้วก็ มีหลักในการ ทำบุญ เช่น ถ้า ก็เรียกว่า แต่เกิน อะไรเกิน3รุ่นไปแล้วเราไม่ทันแล้ว พ่อทวด พ่อปู่ทวดเกินทวดไปแล้วนี่ก็ทำบุญแบบสมาโนทก สมาโนทกก็คือให้กับบรรพบุรุษที่ จากไปนานแสนนานเราก็ไม่ทันแล้ว สมาโนทกเราร่วมน้ำ ร่วมน้ำก็คือทำบุญโดยการกรวดน้ำ ใช้น้ำเป็นสื่อ แต่ในช่วงอายุที่ ลงมาที่เรายังพอทันอยู่ก็เรียกสับบินดกะรวมก้อนข้าว รวมก้อนข้าวก็คือ ให้กับญาติที่เรายังพอทันเห็นอยู่ในช่วงอายุที่เราเห็น รุ่นพ่อรุ่นปู่บางทีรุ่นทวดก็ยังพอทันอยู่แต่เกินนั้นไปก็อาจจะไม่เราไม่ทันเห็นแล้ว หลักโบราณก็ มีสมาโนทกกับสปินดกะ รวมก้อนข้าวทนที่ทันเห็น รวมน้ำก็ใช้น้ำกรวดผู้ที่ล่วงลับไปนาน นั่นถ้าญาติโยมสะดวกนะใกล้วัดไหนก็ทำได้ทุกวัดเพราะเป็นวันพระใหญ่ แรม15ค่ำเดือน10ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่17กันยายน นะ ก็ร่วมบุญกันตามวัดที่ เราสะดวกนะ แต่ภาคกลางเราก็ กล้วยไข่บ้างกระยาศาสตร์บ้างเห็นไหม ก็จะเห็นเป็นเทศกาลแห่งการ แบ่งปันและการใช้ วัตถุดิบหรือทรัพยากรธรรมชาติที่มีในชุมชน มาแบ่งปันและก็ทำอย่างไรที่ทานได้นาน เห็นไหม อย่างกล้วยไข่ทำยังไงทานได้นานกระยาศาสตร์ถั่วงา ใน 12 เดือนของนายมีเขาก็เล่าไว้เป็นกลอนนะการทำบุญในแต่ละเดือน ถึงเดือน 10เห็นกันเมื่อวันศาสตร์ ใส่อังคาสโภชนากริยาหาร ทั้งกล้วยไข่กริยาศาสตร์กล้วยไข่ใส่โตกพาน พวกชาวบ้านทั่วหน้าธารณะ นะ เอาแค่นี้พอวรรคต่อไปก็เริ่มจีบสาวแล้วเจ้างามคมห่มสีชุลีนพนะ <laughs> ก็ละไว้แล้ว อันนั้นคือเล่าเองนะเล่าสภาพการว่า วันศาสตร์มาเนี่ยโอ้เป็นวันนัดรวมญาติ นะ ทางใต้เนี่ยก็จะมี2วันหลักๆคือวันสงกรานต์เรียกวันว่างนะ วันว่าง ก็คือ ควรที่จะได้กลับบ้านทำบุญร่วมญาติเรียกวันว่างไม่ว่างก็ต้องทำให้ว่างในวันสงกรานต์ทางใต้เรียกวันว่าง แล้วก็เดือน 10นะ เดือน 10อีกวันหนึ่งหลักๆเดือน 10มาไม่ได้เขาก็มักจะยึดวันว่างวันสงกรานต์กันช่วงสงกรานต์เป็นหลัก กิจกรรมเนกขัมมะบารมีในช่วงภาคบ่ายเนี่ยก็ เริ่มเที่ยงครึ่ง เที่ยงครึ่ง 12:30 น.ที่อาคาร